เมื่อพูดถึงคำว่ารถไฟหรูหลายคนคงนึกถึงภาพของขบวนรถที่ตกแต่งอย่างประณีต เต็มไปด้วยความสง่างามและบรรยากาศสุดคลาสสิกที่หาไม่ได้จากรถไฟทั่วไป แต่วันนี้รถไฟระดับตำนานของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่หรูหรากว่าเดิม Eastern and Oriental Express 2026 รถไฟในฝันที่ใครหลายคนอยากสัมผัสสักครั้งในชีวิต และตอนนี้มันพร้อมแล้วที่จะพาคุณออกเดินทางสู่การผจญภัยอันล้ำค่าในดินแดนแห่งรอยยิ้มอย่างประเทศไทย ทันทีที่ก้าวเข้าสู่สถานีหัวลำโพง คุณจะรู้สึกได้ถึงความพิเศษที่กำลังรออยู่ตรงหน้า เสียงหวีดรถไฟเบาๆผสมกับแสงไฟสีทองที่สะท้อนจากตัวขบวนรถ Eastern and Oriental Express ให้ความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในยุคทองของการเดินทาง สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังขบวนรถสีเขียวเข้มตัดทองที่เป็นเอกลักษณ์ ตัวรถเงาวับสะท้อนแสงอย่างมีเสน่ห์ และเมื่อประตูเปิดออกเสียงเพลงบรรเลงแนวแจ๊สเบาๆ ก็ดังขึ้นทันทีเหมือนเป็นการต้อนรับนักเดินทางอย่างอบอุ่น พนักงานแต่งกายในชุดสูทสไตล์ยุโรปผสมกลิ่นอายตะวันออกยืนเรียงรายเพื่อคอยต้อนรับผู้โดยสารทุกคนด้วยรอยยิ้ม เขาโค้งอย่างสุภาพก่อนเชิญคุณเข้าสู่ห้องโดยสาร ซึ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางสุดหรูที่ไม่อาจลืม ภายในรถไฟทุกห้องถูกตกแต่งอย่างประณีตสุดๆ เฟอร์นิเจอร์ไม้แท้ขัดเงาผ้าม่านไม้สักทอพิเศษจากเชียงใหม่ พรมาลายดอกไม้สีทองที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น และกลิ่นหอมของชาอัญชันจากภาคเหนือที่ลอยอบอวลในอากาศ ทุกสิ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความสบายและความสง่างามในทุกอณู ห้องพักมีให้เลือกหลายระดับแต่ละแบบให้บรรยากาศที่แตกต่างกัน สำหรับปี 2026 นี้ห้อง Presidential Suite ถูกรีดีไซน์ใหม่ทั้งหมดภายในมีเตียง king size ผ้าปูที่นอนผืนละเอียดจากอิตาลี ห้องน้ำส่วนตัวพร้อมอ่างอาบน้ำทองแดงและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มุมเล่านอกเล็กๆ ในห้องถูกจัดไว้สำหรับจิบไวน์และชมวิวระหว่างทางผ่านหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดมุมมองได้เต็มตา ส่วนผู้โดยสารที่เลือกห้อง State Cabin ก็จะได้สัมผัสความหรูในแบบอบอุ่นและคลาสสิก เตียงนอนคู่พื้นไม้ขัดเงาเฟอร์นิเจอร์ทองเหลืองวินเทจและผนังประดับลายไม้แบบโบราณที่ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันโดยช่างฝีมือไทย ทุกมุมของห้องเต็มไปด้วยเรื่องราวและความตั้งใจที่อยากให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรม 5 ดาวบนรางเหล็ก เมื่อรถไฟเริ่มเคลื่อนออกจากสถานี ภาพวิวของกรุงเทพมหานครค่อยๆ เคลื่อนผ่านสายตาเสียงล้อรถไฟเสียดสีกับรางเบาๆ เป็นจังหวะดนตรีธรรมชาติที่ไพเราะอย่างน่าประหลาด มันคือช่วงเวลาที่คุณจะได้ปล่อยใจให้เป็นอิสระ ปลดปล่อยจากความวุ่นวายของเมืองหลวง และเริ่มต้นการเดินทางสู่ภาคใต้ของประเทศไทยด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น จุดหมายแรกของ Eastern and Oriental Express 2026 คือจังหวัดกาญจนบุรีเส้นทางสายนี้ถือเป็นหนึ่งในเส้นทางที่สวยที่สุดในเอเชีย การนั่งชมวิวสองข้างทางที่เต็มไปด้วยภูเขา แม่น้ำและหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กคือสิ่งที่ยากจะหาประสบการณ์แบบนี้จากที่อื่น รถไฟจะพาคุณผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแควอันโด่งดัง ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองขณะที่พนักงานเสิร์ฟนำชาไทยหอมกรุ่นพร้อมของว่างแบบฟิวชั่นมาวางตรงหน้า คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางผ่านกาลเวลา มื้อเย็นบนขบวนนี้คืออีกหนึ่งไฮไลท์สุดพิเศษ เชฟระดับมิชลินจากสิงคโปร์และกรุงเทพมหานคร มาร่วมสร้างสรรค์เมนูเฉพาะสำหรับเส้นทางนี้เท่านั้น เมนูอย่าง ต้มยำล็อบสเตอร์ เสิร์ฟพร้อมไวน์ขาวเย็นๆหรือ ข้าวเหนียวมะม่วงดีไลท์ที่ถูกตกแต่งอย่างประณีตบนจานพอร์เซเลนจากอังกฤษ เป็นการผสมผสานของรสชาติไทยและสากลที่ลงตัวอย่างน่าทึ่ง ห้องอาหารกลางรถไฟประดับด้วยโคมไฟแก้วเจียระไนส่องแสงระยิบระยับสะท้อนบนโต๊ะเงิน ให้บรรยากาศโรแมนติกอย่างที่สุด หลังอาหารค่ำผู้โดยสารสามารถไปนั่งจิบค็อกเทลที่ Observation Car ด้านท้ายขบวนเปิดหลังคารับลมเย็นลมเย็นของยามค่ำและชมวิวของแม่น้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ บางครั้งยังมีนักดนตรีสดเล่นเปียโนเบาๆคลอไปด้วยเสียงหัวเราะและการสนทนาเบาๆของนักเดินทางจากทั่วโลกทำให้ค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบเหนือกาลเวลา ช่วงเช้าของวันต่อมาเสียงเคาะประตูเบาๆจากพนักงานปลุกคุณให้ตื่นมาพร้อมกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นและครัวซองอบใหม่จากเตา วิวสองข้างทางกลายเป็นทุ่งนาและเนินเขาสีเขียวสดชื่นที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ก่อนที่ขบวนรถไฟจะเคลื่อนไปถึงจุดหมายถัดไป คือหัวหินเมืองชายทะเลสุดคลาสสิกของไทยที่ผู้โดยสารสามารถลงไปเดินเล่นริมทะเลหรือจิบชากลางแดดยามเช้า ตลอดการเดินทางรถไฟ Eastern and Oriental Express ไม่ได้เป็นแค่พาหนะแต่มันคือประสบการณ์ที่หลอมรวมระหว่างความหรูหรา ความสงบและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างแท้จริง ทุกกิจกรรมบนรถไฟถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่การเสิร์ฟชาแบบ afternoon tea ที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวจากใบชาเชียงราย ไปจนถึงคลาสทำอาหารไทยเล็กๆที่เชฟจะสอนให้ผู้โดยสารลองห่อใบตองหรือทำข้าวแช่แบบโบราณ แม้แต่รายละเอียดเล็กๆ อย่างการเปิดไฟภายในขบวนยามค่ำก็ยังเต็มไปด้วยศิลปะ แสงไฟสีอุ่นถูกปรับให้เข้ากับอุณหภูมิของภายนอกและบรรยากาศในแต่ละช่วงเวลา ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายทุกขณะ ในช่วงสุดท้ายของการเดินทางขบวนรถมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครอีกครั้งเสียงล้อรถไฟดังสม่ำเสมอเหมือนจังหวะหัวใจของผู้เดินทางที่ยังไม่อยากให้การผจญภัยนี้จบลง พนักงานทุกคนโค้งลาอย่างสุภาพขณะที่คุณเก็บกระเป๋าด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความประทับใจ Eastern and Oriental Express 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟแต่คือสัญลักษณ์ของความฝันและความโรแมนติกบนรางเหล็ก มันคือการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเอเชียและความหรูหราระดับโลกได้อย่างลงตัว เป็นการเดินทางที่พิสูจน์ว่า ความหรูหราไม่ได้อยู่แค่ในจุดหมายปลายทาง แต่อยู่ในทุกวินาทีของการเดินทาง สำหรับใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์นี้ ราคาตั๋วเริ่มต้นประมาณ 150,000 บาทต่อคนสำหรับเส้นทาง 3 วัน 2 คืน และอาจสูงถึง 450,000 บาทสำหรับห้อง Presidential Suite แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือประสบการณ์ที่ไม่มีเงินจำนวนไหนจะซื้อได้ มันคือช่วงเวลาแห่งความสุขความสงบและความทรงจำที่จะอยู่ในหัวใจไปตลอดชีวิต และเมื่อขบวนรถค่อยๆ หยุดนิ่งที่สถานีสุดท้ายเสียงล้อที่เงียบลงไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดของการเดินทาง แต่มันคือการเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ในใจของทุกคนที่ได้สัมผัสรถไฟ Eastern and Oriental Express 2026 รถไฟในฝันที่คนไทยต้องลองสักครั้งในชีวิตจริง ๆ